เอาแล้วสำไหน
สบายดีพี่น้องหมู่นี้ ไอ้เป้กับ
แค่หกสิบกว่าไอ้คนจับเท้า
ไอ้บัวขาวครับ นี่ มาหาคุณยาย
พี่บัวเท่าไหร่แล้วพี่
ที่จะมาเฮ็ด
มา
อ่าอาหารช้าง
อีกปีหนึ่งสี่สิบแล้ว
จริงเหรอ ยังชกอยู่ไหม
จกดิเฮ้ยจะลองไหมล่ะ
ไม่เอาพี่ เฮ้ย
เอาครับเตรียมครับเตรียมกล้องกล้องพร้อมกล้องพร้อม
พี่เป้ถ่ายถ่ายแล้วนะ
นี่นี่นี่สู้คนนี้สู้คนนี้
แย่เลยต้องเราก็ต้องทำครูไว้ก่อน
เออ
หลบหลังหัวหน้าก่อน
ชกไหมล่ะพะนะ
พี่เป้เช็คอายุแล้วยังพอไหว
เออ
อะไรนะ
เช็คอายุก่อน
เช็คเช็คทำเฉย
พี่โตโต้พี่แช่อยู่ไหนพี่แช่มา
ๆประเด็นเลยไหม
มาดูทีมงานครับวันนี้โอ้โห
นี่เราอยู่ใน ในส่วนหนึ่งของโค้ช
ทีมงานเยอะมาก
นะครับเรามาเจอกับน้องปาร์คที่คุยกันตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับผม
ใช่ พี่พี่พี่เป้ถามเพิ่มเรื่อง โคชา
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นเหมือนเป็นโครงการขององค์การ
อืมเนี่ยเบื้องหลังก่อนที่จะ
อ๋ออ่าแล้วเราจะไม่
มี
ถ่ายทำ
ได้คุยกับพี่หน่องก่อน
ผู้สาวอยู่กับ บ่าวหม้อเลยฮะ
เอ่อ
แล้วแต่
โตโต้
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศ ใช่ในในในโซนของโคชอาณาจักรนะคะแต่ว่าตรง Elephant World ที่เป็นแบบ ของตรงนั้นอาจจะเป็นของอบจ
ดูดีดูดีครับไม่จะพูดรอ
ไปเขียนด้วย
เฮ้ยดูออกเลยทันทีนี่เป็น
ๆทีมงานครับออกช่องเมฆช่องจอมช่องสงามครบเลย สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้มาทั้งหมู่บ้านนะครับมาจากข้างหลังนะครับ
สุดยอดอีหลี
เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ของลุงพล
<laughs> โอ้เลยครับ <laughs> ยูทูบเบอร์สายลุงพลมาเต็มเลย สุดยอดสุดยอด
ยูทูบเบอร์ลุงพลใช่ไหมคะหายูทูบเบอร์ลุงพล ใช่ใช่
คนครับไอ้บัวขาวเบิงพระเบิงเจ้า จักไผเป็นไผเด้อพี่บัวขาวกับพี่เป้พี่น้องเลย อืม
ช้าง